ชมนะครับ ตอนนี้ซ่อมเมนบอร์ดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ตอนนี้ถอดจอมาเลยครับ เพราะว่าขั้นตอนต่อไปนี่เดี๋ยวต้องซ่อมจอ ก็เดี๋ยวมา test กันเลยนะครับเปิด test จอก็ขึ้นอยู่นะครับ ขึ้นเป็นรางๆ เนาะข้างหลังฟิล์มไหม โอเค หยุดแล้วนะครับ ไม่วิ่งแล้วนะฮะกดโหลดกระดาษ โอเค test ตัด โอเค หัวกดนะครับ โอเคนะครับ เลื่อน feed ขึ้น feed ลง หัววิ่งซ้ายขวา โอเค โอเคนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะซ่อมจอนะครับ นี่นะครับจอเนาะ เดี๋ยวซ่อมจอเสร็จจะได้ประกอบแล้วก็ test ทีเดียวนะครับ โอเคนะครับ แจ้งความคืบหน้านะครับ ตอนนี้เมนบอร์ดซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ จากการที่เปิดขึ้นมาแล้วก็ แกน ตัว X และ Y นะครับ เลื่อนไม่หยุดนะครับ ตอนนี้หายเรียบร้อยนะครับ โอเค โอเคครับ เดี๋ยวมาชมกันต่อครับ